เอ่อ อ่า ที่ตรวจครรภ์ หมายความว่ายังไง ท้องแล้วเหรอ ฮะ
อืม อืม
เดี๋ยวก่อน มานี่ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย ฉันรู้เรื่องที่ฉันทำกับเธอเมื่อก่อนทำให้เธออคติกับฉัน แต่เธอควรบอกฉันนะ
บอกอะไรเหรอ
เธอควรเชื่อใจฉัน ฉันดูแลเธอได้ปกป้องเธอได้ด้วย แน่นอน ฉันมีปัญหาบ้างก็จริง ฉันควรคิดถึงเรื่องพวกนี้ให้เร็วกว่านี้
เดี๋ยวนะ พูดเรื่องอะไรกันแน่
ฉันรู้หมดแล้ว
รู้อะไร
เรื่องเธอท้อง ไม่ควรปิดบังฉันนะ
เออ หยวนซ้วยที่จริงฉัน
ลูกรัก นับจากวันนี้ ครอบครัวเราจะมีสี่คนแล้ว ครอบครัวเราจะมีสี่คนแล้วฉันจะได้เป็นพ่อแล้ว ฉันจะได้เป็นพ่อแล้ว
หยวนซ้วย
วังไฉ แกจะได้เป็นพี่สาวแล้วนะ เธอว่าลูกเราจะชื่อว่าอะไรดีชื่อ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  หยวนชงหมิงหยวนหยวนหยวน
หยวนซ้วย แค่เข้าใจผิด เมื่อกี้เหมือนประจำเดือนฉันมา
หา
ฉันไปจัดการก่อนนะอ๋อ
ว่างไฉ แกเป็นพี่สาวไม่ได้แล้ว ฉันก็เป็นพ่อไม่ได้ สำหรับเรื่องที่เข้าใจผิดว่าท้องอยากพูดอะไรไหม
ก็แค่เข้าใจผิดเองอะ
อยากฟังความเห็นฉันไหม เจียงจิน ฉันมั่นใจสุดๆเธอคือคนที่ฉันอยากใช้ชีวิตด้วย ฉันถึงให้เกียรติการตัดสินใจทั้งหมดของเธอหลังจากนี้ เธอจะทำงานวานิชธนกรต่อก็ได้ แต่พอดูจากความแกร่งโดยรวม ฉันคิดว่าแผนตราสารหนี้ของ จี อี เหมาะสมกับเธอมากกว่า แบบนั้นเธอจะได้ทำงานที่เธอรักต่อได้ แล้วไม่ต้องโหมงานหนักเหมือนตอนนี้ ส่วนเรื่องลูก ก็ให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ไงจู่ๆถึงคิดเยอะจัง
ไม่ใช่จู่ๆฉันคิดมานานแล้ว
ทำไมนายดีจังเลยอ่ะ
รอให้เธอพร้อม เราจะสร้างครอบครัวกัน ต้องมีความสุขมากแน่
ได้ อืม อืมอืม อืม นะ
อืม
อืมอย่าแย่งฉันกินเนื้อนะ อย่าแย่งฉันกินเนื้อ
ไม่แย่งเนื้อเธอหรอก ของเธอทั้งหมดเลย
แล้วฉันกับเซี่ยงติ่งทำได้ไม่ดีจริงๆอะ ยังไงก็ต้องมีคนรับผิดชอบอะจริงมะ
ช่วงที่คุณลาผมส่งเรื่องนี้ไปให้เฉียวหน้าดูแลแล้วเพราะงั้นไม่เกี่ยวกับคุณเลยคุณคงรู้ว่าบริษัทต้องเสียหายกับเรื่องนี้มากแค่ไหนยิ่งกว่านั้น ในสายงานนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสอีกครั้ง
ชีวิตไม่ได้มีเพียงวิธีเดียว บางสิ่งที่ฉันยืนหยัด อาจไม่ใช่ทางเลือกเพียงทางเดียว
ฮัลโหล
ทำไมเธอไม่รับสายฉัน
ฉันกำลังกลับบ้านเลยไม่เห็นหน้า
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไร
เธอนี่ เปลี่ยนนิสัยชอบดื้อดึงของเธอไม่ได้จริงๆชอบไปยุ่งเรื่องคนอื่นตั้งแต่เด็กแล้ว พอหมดหนทางก็เอามากลัดกลุ้มอยู่คนเดียว เธอคงลืมไปแล้วใช่ไหม ว่าเธอมีแฟนที่แข็งแกร่งเป็นช้างเท้าหลังให้อยู่ เธอไม่ใช่คนโสดแล้วนะ
นายเป็นหมอดูหรือไงพูดถูกเป๊ะเลย
ว่ามาเถอะเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ช่วงที่ฉันลาโครงการของเซินซินกับเซี่ยงติ่งเกิดปัญหาพวกเขาเลยยอมรับผิด เดิมทีฉันคิดว่ายังพอมีทางแก้ได้
ฉันนึกว่าเธอเป็นอะไรที่แท้ก็เรื่องนี้นี่เอง <laughs> ยายเด็กโง่
รู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่นี่นะ
ไม่ว่าเธอจะไปไหน ฉันจะอยู่ข้างหลังคอยปกป้องเธอเอง เพราะเธอ เป็นคนที่พอไม่มีฉันก็ลืมแม้กระทั่งกินข้าว <laughs> กลับบ้านกันเถอะ
ทำไมตัวเลขของเอกสารสองชุดถึงไม่เหมือนกันนะ
ความห่วงใยของฉันมันไม่เข้าหูเธอเลยสักนิดใช่ไหม บนโลกนี้มีแค่ฉันคนเดียวที่ห่วงสุขภาพเธอหรือไง
ไม่ใช่ มีหลายโครงการที่ค้างค้างอยู่ที่ฉันพวกเขาทำงานต่อไม่ได้ และฉันก็ควรรับผิดชอบการลาออกของเซี่ยงติ่งกับเซินซินด้วย เรื่องนี้ไม่ยุติธรรมเลยฉันรอไม่ได้จริงๆอะ
ยุติธรรมหรือไม่ เอ็ม เอช ก็มีระบบตรวจสอบของเขา ถ้าไม่มีเธอโลกนี้จะหยุดหมุนหรือไง เธอสำคัญตัวเองมากไปหรือเปล่า
ฉันสำคัญตัวเอง ถ้าวันนี้เปลี่ยนเป็นนายบ้าง นายจะทิ้งพวกเขาไปงั้นเหรอ บอกไว้เลยนะฉันตัดสินใจแล้ว ขอแค่ฉันจัดการเรื่องนี้เสร็จฉันก็จะไป
เธอไปลาออกซะ เจียงจิน ฉันไม่มีทางให้เธอเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเรื่องงานอีกแล้ว ลาออกเถอะ ลาออกแล้วแต่งงานกัน ฉันมีกำลังดูแลเธอได้ไปทั้งชีวิต
ทำไมฉันต้องให้นายมาดูแลทั้งชีวิต ฉันมีมือมีเท้ามีการศึกษามีความสามารถฉันหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ที่ผ่านมาฉันก็ทำแบบนั้นมาตลอด
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ฉันก็แค่อยากปกป้องเธอให้ดี
อีกแล้ว ตั้งแต่เล็กจนโตนายชอบใช้คำว่าปกป้องมาอ้างเพื่อสนองความคิดของตัวเอง แต่ตอนนี้ฉันโตแล้ว ลาออกก็ดีแต่งงานก็ดี เราปรึกษากันได้แต่ฉันจะไม่ทำตามคำสั่ง หยวนซุย ฉันมีชีวิตของฉัน ฉันมีภาระและแผนของฉัน หวังว่านายจะเคารพฉัน ฉันจะทำงาน
เคารพเธอได้สิ นับจากวันนี้อยากทำอะไรก็ทำ ฉันไม่ยุ่งแล้ว